ชาวเน็ตสังเกตเห็นทิมพิธาพาน้องพิพิมไปทะเลต่ายชุติมาก็อยู่ที่เดียวกัน สืบเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้องกรณีหุ้นสื่อไอทีวีของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลและมีมติตามเสียงข้างมาก เจ็ดต่อสอง โดยศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ทิมพิธา หยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันนี้จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ซึ่งตอนนี้ทางด้านทิมพิธาขอไปพักผ่อนกับลูกสาว น้องพิพิมหลังต้องทำงานอย่างหนักมาเป็นเวลานาน จนแทบไม่มีเวลาให้ลูกสาวซึ่งคราวนี้ก็ได้พาน้องพิพิมไปเดินเที่ยวริมทะเล พร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า forward together และได้มีการแท็กสถานที่ พัทยา แต่งานนี้ก็มีชาวเน็ตแอบจับสังเกตเห็น ต่ายชุติมาโผล่อยู่ที่เดียวกับทิมพิธาน้องพิพิม โดยทางด้านต่ายชุติมาได้โพสต์สตอรี่รูปภาพทะเลพร้อมกับแท็กสถานที่ พัทยา เช่นเดียวกัน แต่ภายหลังก็ได้ลบสตอรี่ดังกล่าวทิ้งไป งานนี้ก็ทำเอาด้อมส้มเฮกันใหญ่จับตามองว่าไปด้วยกัน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านต่ายชุติมาเคยได้ตอบชาวเน็ตว่าคุณพ่อและน้องพิพิมชวนไปเที่ยวทะเล อย่างไรก็ตามอย่าเพิ่งคิดกันไปไกลเพราะทั้งคู่ทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกสาวจ้า